เอาขณะนี้กำลัง ใช้แมคโครดึงรถเกี่ยว ขึ้นไปหนึ่งคันแล้วเหลืออีกคันหนึ่ง ติดทั้งสองคัน กำลัง ดึงขึ้นอยู่ เอาละดีๆเด้อตาเอ้ย สลิงมันหลุด อ้าว โชเฟอร์ เนี่ยคันนี้ดึงขึ้นแล้ว เหลืออีกคันหนึ่ง เนี่ย กำลังติดอยู่ พร้อมยัง อ้าว โอ้ โอ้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  อ้าวอ้าวไปเลยไปเลยอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอเค อ้าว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  อ้าวพอ ปลดสลิงก่อนไหมปลดสลิงก่อน